ครับก็ส่วนใหญ่นะครับตอนนี้ ก็ ขอคุณพวกเราด้วย ครับก็ช่วงนี้นะครับก็เดี๋ยวเราถ่ายรูปร่วมกันก่อนนะครับก่อนออกเดินทางนะครับก็เจริญรวมบุญนะครับ ก็ นะครับแล้วถูกต้องตาม เอ่อเป็นช่วงนิดนึงนะครับภาพจะได้สวยนะครับ ห่างได้นะครับห่างกันได้นะครับนิดนึง นิรันดร์ วณิชวรพงศ์นะครับแล้วก็ กลุ่มเพื่อนๆนะครับสามสิบสามวัดนะครับกับสามสำนักสงฆ์นะครับรวมแล้วสามสิบหกแห่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราได้ทำบุญนะครับรวมวันสองวันติดเลยนะครับสองวันเป็นวันที่หกกับวันที่เจ็ดนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับคุณนะครับ
ครับ ก็ได้รับการประสานนะครับ ในการ ร่วมบุญกุศลในครั้งนี้นะครับ ทางคณะ จะได้
เอออะไร พิษณุทีมงานน้ำน้ำดื่มมาน้ำดื่มมา มีอะไรไหม เดี๋ยววัดต่อไปเดี๋ยว
นายก สมทรงนะครับ
สาธุ แพ็คแล้วเดี๋ยวฝากผู้ช่วยเลยนะองค์ละสิบแพ็คนะองค์ละสิบแพ็ค ตรงนี้เลยเดี๋ยวพอจะพ่อแป๊บเดียวอยู่นี่เลยอยู่ตรงนี้เลยครับก่อน รับพรแล้วกลับพระลากัน
พุทธัสสะมานีมามะ สลาโหมอิรชาพระศาสนา รักษารักษา ต้องยกไทยไม่หนัก เพราะเราอยู่ในศีลธรรม ไอ้ที่มันหนักๆก็เพราะมันติดมันเที่ยว ถึงได้อยู่ในธรรม
ภะคะวันตังอภิวา โตภะคะวตาธัมโม ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก
ตอนนี้เราเกณฑ์นะครับให้กับหลวงพ่อนะครับกับปัจจัย ของทางวัดสามตุ่มนะครับเรามาจากวัดบาง
วัดโคกจุฬา มีพระสงฆ์ หกรูป หกรูปมีโยมชีสามท่าน อาจารย์นายก
ออกบ้านหลวงไม่มีวัด
คุณนิรันดร์ เขตนายก เขตนายก ตำบลบ้านโพตำบลบ้านแพนตำบลหูเวียงตำบลหูเวียงอยู่ในความดูแลของท่านสจอุเชียนใช่ไหมอุเชียนอเนกราช สมัยหน้ามันจะลงสสนะเว้ย อาเชิญจ้าเชิญจ้าเชิญจ้าที่มาก่อนได้เข้า ไอ้กำนันสยามกับยัง ใกล้เลยเดี๋ยวได้ประเคนต่อ เดี๋ยววัดชัยภูมิ วัดชัยภูมิมันคุ้นๆนะชัยภูมิอ่ะ โอ้ วัดโคกจุฬานี่หลวงพ่ออายุหกอายุเก้าสิบสามพ่อเจ้าว่าอายุเก้าสิบสาม เก้าสิบสาม
เอาวิเชียนเอาอายุเท่าท่านเจ้าวาดพอนะอา
เก้าสิบสามเก้าสิบสามนั่งนี่เดี๋ยวนั่งนี่รับพรจากหลวงพ่อก่อนรับพรก่อนรับพรก่อนรับพรก่อนเดี๋ยวทีเดียวเลย
พอ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานัง วิวัฒนตุสัพพะโร วินันตตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ธรรมาวันทันติอายุวันโน สุขัง พระรังรัตนาตยา นุภาเวนัสสะ สุ